โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมประกาศหาผู้โชคดีนะครับผมโดยที่ใครที่เป็นผู้โชคดีของช่องผมนะครับผมก็จะได้ทำการนะพาเพื่อนๆนะครับผมไปเที่ยวเรือดำน้ำส่วนตัวของผมนะครับผมก็ส่วนตัวผมแล้วนะครับบ้านผมมามีเรือดำน้ำอยู่สามลำนะครับผมก็ตอนนี้จอดแห้งๆไว้ที่บ้านนะครับผมก็คือผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมจะเป็นผู้โชคดีของช่องผมนะครับผมมาไปเที่ยวดูปะการังไปดูความสวยงามของท้องทะเลนะครับผมแล้วก็เราจะไปดูอควาแมนกันด้วยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็ใครที่อยากไปเที่ยวนะครับผมแบบส่วนตัวของผมนะครับคือผมจะรับผู้โชคดีสามท่านสามคนเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกันไว้เลยนะครับผมว่ารัก โฟร์ จี เอ็กซ์ นะครับผมก็ใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับผมผมจะทำการทักไปนะครับแล้วก็จะติดต่อพาไปเที่ยวเรือดำน้ำส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็ ไปด้วยกันเยอะๆนะครับผมก็จะได้ติดคุกด้วยกันเยอะๆนะครับผม <laughs> หยอกนะหยอกนะเออ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่อง โฟร์ จี เอ็กซ์ นะครับผมก็รายการที่ให้ได้มากกว่าความฮานะก็คือความเกรียนนั่นเองนะครับผมก็ หลังจากต้นคลิปผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับผมว่าเราจะมีโครงการพาผู้โชคดีของช่องเรานะครับใครที่ติดตามมานานนะครับอยากเจอผมจริงๆนะครับก็เม้นกันไว้เลยว่ารัก โฟร์ จี เอ็กซ์ นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดีพาไปเที่ยวเรือดำน้ำส่วนตัวผมเลยนะครับทุกคนคือแบบผมเนี่ยจะพาแบบเพื่อนๆพี่น้องๆแบบไปแบบเปิดโลกกระทัดใหม่นะครับคุณได้รู้ว่าโลกของใต้ท้องทะเลมันเป็นยังไงนะครับผมก็จะพาไปดูปะการังไปดูฉลามไปดูนางเงือกไปดูม้านิลมังกรนะครับไปดู ฤาษีฤาษีไม่อยู่เลยในใต้น้ำมา <laughs> โอเคนะครับผมก็ วันนี้นะครับเราก็จะอยู่กับรายการปั่นเกรียนนะครับผม อี พี น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เราไปดูความฮากันเลยดีกว่านะครับผมว่าวันนี้ผมจะพกความฮามาได้ขนาดไหนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้เรามีงบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับผมสำหรับงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้นะครับผมก็โอเคนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็อยู่ในกลุ่ม Free Fire แล้วนะครับผมก็เป็นกลุ่มเดิมที่ผมใช้ประจำนะครับผมก็ใครอยากเจอผมก็มากลุ่มนี้ได้นะครับอ่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปทำการโพสต์กันเลยนะครับผมว่ามีงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฐานะ Free Fire พร้อมโอนอ่า อ่าโอเคนะครับแต่ก็เลือกหน้าบ้านให้มันสวยๆเหมือนกันนะครับวันนี้ขอมาในธีมแบบธรรมดาเรียบๆง่ายๆนะครับผมก็โอเคนะครับเราทำการโพสต์ไปเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับเราก็ได้ทำการโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอผู้โชคดีมาเม้นนะครับผมแล้วทางเราก็จะทักไปอย่างไวนะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับผมก็คนนี้เลยนะครับผมก็เขาก็ได้ทำการโอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหน สนใจอยากซื้อรหัส Free Fire นะครับผมในราคาที่โคตรจะถูกนะครับผมและดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเกรียนนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับผมเพจนี้นะครับผมแอดมินอาร์ตนะครับผมคนถูกใจก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับบางคลิปผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็มาโพสต์ขายในนี้เลยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็มาซื้อที่เพจนี้ได้นะครับผมปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไปชมคลิปกันได้ต่อเลยนะครับผมส่งรูปภาพมาให้ผมนะครับผมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอทำการลบโพสต์ก่อนนะครับผมอ่าคนนี้เลยนะครับเขามาเม้นให้นี่คนนี้เลยนะครับบอกแชทมาครับคุ้มๆก็คุ้มจริงๆนะครับเดี๋ยวมันคุ้มยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมขอทำการลบโพสต์ก่อนนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพพร้อมกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับก็เข้ามาอย่างแรกนะครับผมเพื่อนๆเห็นผมที่ผมเห็นไหมครับผมก็หมวก F นะครับผมผ้าปิดปากลายไทยนะครับเสื้อพี่ตูนนะครับผมก็อย่างที่สองนะครับหัวคาบูเดตนะครับเอ้ยหัวคาบุกินั่นเองนะครับผมก็ชุดซีซั่นหนึ่งนะครับผมก็แร็กนาร็อกเกาะทองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าโหดจัดๆนะครับก็มีทางด้านของหัวบาทูนะครับเอ้ยหัวบาวันนะครับผมอ่ะแล้วก็มีชุดอ่ะพี่ตูนสีขาวนะครับผมก็ปืนก็คุ้มกันเลยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมมีซองม่วงมีดีแท็กนะครับผมคุณหาไหนไม่ได้แล้วนะครับดูกระเป๋านะครับผมอ่าแอร์บอร์ดนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเขาบอกว่าพร้อมโอนไหมครับพร้อมมากครับอ่าร้อยห้าสิบจริงนะพี่อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราขอตอบก่อนนะครับผมคือทุกคนลองคิดเอาแล้วกันนะครับผมว่าถ้าขายร้อยห้าสิบจริงๆนี่คือแบบโอ้โหบอกกันเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมแค่หมวก F ก็พันหนึ่งแล้วนะครับยุคนี้นะครับพันห้าสองพันนะครับผมโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะโอ้พี่โคตรคุ้มมาก <laughs> หายหายเฮ้ยทุกคนเขาหายไปไหนวะเขาไม่อยากได้ตังค์จากผมแล้วเหรอเออ
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมตอนนี้เขาก็มาแล้วนะครับผมเขาก็บอกว่าโอนเลยไหมคุ้มๆนะครับผมโอเคครับอ่าพี่ชื่ออะไรครับโอเคนะครับเราต้องถามชื่อกันก่อนนะครับผมแทนแทนอายุยี่สิบโอ้พี่พี่โคตรใจดีอ่ะอ่าก็คิดเอาละกันนะครับผมร้อยห้าสิบบาทเราจะได้ใจดีขนาดนั้นเลยนะครับผมคนอย่างนี้แหละครับที่สังคมต้องการ <laughs> พี่น่าจะไปเป็นนายกนะครับ <laughs> พี่น่าจะไปเป็นนายกนะครับผมบอกว่าครับครับขอบใจ <laughs> อยากเป็นนะจริงป่ะพี่เดี๋ยวผมโหวตให้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมโหวตให้พี่เป็นเลยครับพี่เตรียมตัวได้เลย <laughs> เตรียมตัวดังไอสัตว์ <laughs> อ่านะครับเขาก็หัวเราะสวนมานะครับผม พี่อยากเป็นพี่พี่อยากเป็นนะครับ แต่ไม่มีโอกาส <laughs> เอาหน่าพี่สักวันแหละ แล้วพี่มีแฟนยังครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเป็นให้ <laughs> เดี๋ยวผมเป็นแบบกิ๊กให้ เดี๋ยวผมเป็นผัวให้ครับอ่า <laughs> หยอกหยอก ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อ๋ออ๋อพี่มีเมียแล้ว พี่ไม่สนใจผมเหรอครับอ่า <laughs> หยอกหยอกมาพี่ให้ผมโอนทางไหนครับเรือดำน้ำได้ปะ <laughs> วอเนาะพี่อ่าโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอเขาให้เลขมานะครับผมเอาจริงนะครับทุกคนผมก็อยากจะทำคอนเทนต์แบบอ่าโทรหานะครับผมก็ขอเวลาสักหน่อยละกันนะครับผมคอนเทนต์นี้มันอันตรายนะครับผมถ้าเราโทรไปปั่นเขานะครับมันจะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับผมก็คิดอยู่นะครับผมเราไม่อยากจะโดนปิดช่องนะครับผมก็คอนเทนต์นี้อาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับการที่เราโทรไปรบกวนคนอื่นนะครับผมอ่าโอเคครับรอสักครู่นะครับพอดีเน็ตกากพอดีใช้ Wi-Fi อบต.หนองจอบ <laughs> มันเลยช้าครับ <laughs> ฮ่าฮ่า <laughs> ว่าแต่พี่ พี่ชอบสายเหลืองปะผมผมเป็นให้ได้นะ <laughs> ผมอยากโดนแทง <laughs> หยอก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 โอ้โหทุกคนดูผมแบบปั่นไม่รู้จะปั่นยังไงแล้วนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะปั่นให้ขนาดนี้แล้วนะทุกคนต้องแบบจังหวะนี้แบบ subscribe ไลค์แชร์ต้องมาแล้วนะครับผม <laughs> บอกว่าน้องติดตลกดีนะแหมธรรมดาแหมแหมหยอกหยอกเล่นนะโอเคพี่เข้าวัวได้ละถ้าโอนเสร็จส่งสลิปไปเลยใช่ไหมครับอ่า <laughs> โอ้ครับอ่าโอเคครับร้อยห้าสิบนะพี่อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเอาสลิปให้เขาเลยนะครับผมก็เอารูปภาพให้เขาก่อนนะฮะนี่นะครับก็บอกว่าโอนนะครับนี่ครับสลิปสลิปที่แปลว่านอนขอรหัสด้วยครับอ่า <laughs> มาดูเขากันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราเขาตอบนิดนึงนะฮะ
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับผมเขาก็ไม่ตอบผมแล้วนะครับผมเหมือนเขาจะรู้แล้วนะครับผมว่าเรามาปั่นเขานะครับผมก็คลิปนี้ก็ถือว่าปั่นได้โอเคเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะโอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาทำการทำคลิปฮาๆแบบนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมก็ส่วนตัวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ subscribe ดูเด้อ